คุณสุภาพรอยู่ไหมครับ
ไปคุณสุภาพรนะคะจากสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ถนอม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณสุภาพรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโดนยึดรถศาลสั่งฟ้องเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ศาลตัดสินแล้วใช่ไหม
ตัดสินแล้วค่ะ
ตัดสินวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบห้าพฤษภาที่ผ่านมานี้ค่ะ
สิบห้าพฤษภาที่ผ่านมา
อืมค่ะ
พฤษภาสิบห้ามิถุนา
ค่ะ
อีกสามวันก็ครบเดือน
คุณได้ขึ้นศาลไหม
อ่า ขึ้นศาลค่ะ
ขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลตอนนี้ศาลตัดสินแล้วว่าให้ต้องชำระหนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ชำระคุณเป็นคนซื้อหรือคนค้ำ
อืม
เป็นคนซื้อค่ะ น้องชายเป็นคนค้ำ
เป็น อ่าเป็นคนซื้อนะพี่น้องซื้อค้ำกันเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับเขาเรียกศาลตัดสินให้จ่ายส่วนต่างเท่าไหร่ครับ
อ่าสองแสนสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทค่ะ
สองแสนสามหมื่นถ้วนๆแล้วกันนะประมาณนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกฟ้องมาเป็นรถยนต์เนาะ
ค่ะ
รถยนต์ ถูกฟ้องแล้วไม่ได้ผ่อนค้างกี่เดือนนะ
ค้างครบเลยค่ะ สามเดือน
ค้าง
อืม
ค้างสามเดือนครบเงื่อนไขสาม
สามเดือน
ค่ะ
เดือนบวกอีกสามสิบวันสี่เดือนเขาก็ทำหนังสือบอกเลิกสัญญามาใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เออนะครับเราไม่ได้ชำระเขาก็เลยฟ้องเอาก็เราก็ไปขึ้นศาลขึ้นศาลก็เห็นว่าคุณไปบอกศาลว่าไม่มีตังจ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอไม่มีตังจ่ายก็แน่นอนนะศาลก็ต้องตัดสินตามคำฟ้องนะ
ตามนั้นเลยใช่
อืมเพราะว่า
อืม
ไหมคะที่เขา
ครับ
ค่ะ
ฟ้องมา
เดี๋ยวนะถามถามคุณหน่อยคำฟ้อง
ค่ะ
กับกับตัวตัวเลขที่เขาฟ้องคุณมาน่ะในหมายศาลน่ะที่ส่งมาถึงคุณน่ะเขาฟ้องมา
อืม
ค่ะ
จำนวนเท่าไหร่
ฟ้องมาสี่แสนกว่าบาทค่ะ
สี่แสนเท่าไหร่
สี่แสน สี่แสนสี่ สี่แสนหกประมาณนั้นนะคะ
สี่ประมาณสี่แสนสี่แล้วกันนะที่เขาฟ้องมานะส่วนต่างนะตอนฟ้องเนี่ยเขาฟ้องสี่แสนสี่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ศาลให้จ่ายสองแสนสามถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอ
อืมค่ะ
อคุณผู้ชมฟังนะเนี่ยเนี่ยครับคนที่ไม่ไปศาลเมื่อกี้ใคร เป็นผู้ค้ำคุณอภิวัตรบอกผมควรจะไปไหมเนี่ย
<laughs> ที่ถามมา
เออ
ค่ะ
ถ้าคุณสุภาพรไม่ไปศาลคุณโดนสี่แสนสี่แน่
ยอดนั้นเลย
อืม
ค่ะ
แต่พอคุณไปเนี่ยแม้คุณจะไม่ได้มีเงินไปชำระให้กับเขาเนี่ยนะเออเวลาศาลซักศาลถามคุณให้ข้อมูลบ้างอะไรบ้างเนี่ยศาลให้จ่ายแค่สองแสนสามถูกไหม
ค่ะ คือ คือวันนั้นจริงๆอ่ะศาลไม่ได้ถามเลย
นี่ศาลให้จ่ายครึ่งเดียวนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เท่ากับครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเฉลี่ยแล้ว
เออศาล ผมไม่เอาคุณเรื่องในศาลไม่เอามาพูดตรงนี้ครับไม่เอามาพูดนะ
อืม
ค่ะ
ตัดสินแล้วเนาะ
เออเพราะถือว่าศาลตัดสินแล้วพิพากษาแล้วคุณจะไม่เห็นด้วยกับศาลถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับศาลคุณอุทธรณ์นู่นน่ะ
อืม ค่ะ
คุณมีทนายความไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีทนาย
อืม
ไม่มีทนายคุณค้างค่างวดอันนี้กรณีนี้คุณค้างค่างวดนะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอ่อเอาผมเอาคำถามคุณก่อนคุณจะถามว่าอย่างไง
เอ่อจะถามว่าเหมือนกรณีที่ตัดสินมาแล้วคือเราต้องจ่ายเต็มจำนวนนี้เลยใช่ไหมคะไม่สามารถลด จากตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าคือทางเราอ่ะก็คือจ่ายแต่ว่าแบบคือขอเป็นผ่อนผันอะไรแบบนี้ได้ไหมคะก็คือแต่ว่า จะจะไม่ถึงยอดเต็มจำนวนนี้ได้ไหม
อืม
ได้ถ้าเขายอม ได้ถ้าเขายอม
ค่ะ
อันนี้ตรงๆเลย
อืม
ค่ะ
เอ่อเจ้าหนี้คุณคือบริษัท
ค่ะ
บริษัท
บริษัทใช่ไหมเป็นบริษัทใช่ไหมที่ฟ้องคุณนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เอ่อคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
คำฟ้องมาถึงคุณเนี่ยสี่แสนสี่แสนหกเนาะ
ค่ะ
สี่แสนหกหมื่นบาท นะครับคุณไปขึ้นศาลศาลให้จ่ายแค่เพียงสองแสนสามหมื่น บาท อันนี้เศษๆนะกลมๆนะ
ค่ะ
ศาลให้จ่ายครึ่งเดียวนะ
อืม ใช่ค่ะ
ครึ่งเดียวนี่ขนาดว่าคุณค้างค่างวดนะ
อืม จนครบเลยอ่ะ
ค่ะ
สามงวดจนมีบอกเลิกสัญญาอีก
เออนี่ค้างค่างวดนะคุณผู้ชมดูเป็นกรณีศึกษานี่อาจจะยังไม่ใช่ถึงฎีกานะ
ค่ะ
แต่ผมถ้าเป็นผมผมพอใจแล้วนะคุณสุภาพรเนาะ
ถือว่าลดให้ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเนาะ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวผมคุยไปเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้เอ่อคุยเรื่องนี้นะเดี๋ยวทีมงานถ้าสะดวกและต่อหาท่านวีราแต่อย่าเพิ่งต่อตอนนี้นะให้ผมพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวส่งสัญญาณว่าท่านต่อนะ
ค่ะ
เอ่อคุณสุภาพรเอาเรื่องคุณเนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะครับ วันนี้ผมได้คุยกับพี่ทนายณัฐ
ค่ะ
เพชรโสมทนายความท่านหนึ่งนะครับที่ผมติดตามแกอยู่นะอันนี้ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อแกบอกว่าแกเพิ่งได้ รับคำพิพากษาศาลฎีกาสดสดร้อนร้อนมาเปียกๆนะมี่
ยังไงยังไง
ปีเนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยบอกแกเพิ่งได้รับคำพิพากษาศาลฎีกา
<chuckles> ค่ะ
นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
อืม
คำพิพากษาศาลฎีกานี่ก็คือว่า เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวนะผมขอเข้าเฟซบุ๊ก ส่วนตัวก่อนนะเพราะว่าได้โพสต์เรื่องนี้ไว้ใน
จะได้เล่าให้ฟัง
เฟซบุ๊ก กันนะ
ค่ะ
กรณีที่เรา เรา ถามว่าถ้าเราเช่าซื้อรถยนต์
อืม
แล้วเราไม่ได้เรามีปัญหาในการที่จะชำระค่างวด
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นจากว่าถ้าเราไม่ค้างค่างวดเลยแล้วเอารถไปคืนนะ
อืม
ไม่ค้างแล้วเอารถไปคืนนะและเขารับคืนนะ
ค่ะ
เขารับคืนเรียบร้อยออกหนังสือหลักฐานเขาก็รับคืนรถให้เราเรียบร้อยเอารถไปคืนในสภาพดี
อืม
อย่างนี้ ไม่ว่าเขาจะเอาไปขายทอดตลาดจะได้กำไรขาดทุนยังไงเราไม่ต้องรับผิดชอบส่วนต่างเลย
อันนี้กรณีที่คืนรถโดยไม่ค้างค่างวด
อ่ามีมีจำประเด็นนะประเด็นแรกนะ
ค่ะ
คืนโดยไม่ค้างค่างวดนะสมมุติว่างวดเราส่งงวดเดือนวันทุกวันที่สิบ
ค่ะ อืม
วันที่ห้าเรารถไปคืนนะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงชำระงวดตัดไปนะ
อืม
เอาไปคืน คืนรถโดยที่ไม่ค้างนะครับไม่ต้องรับผิดชอบส่วนต่างแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
นี่คำพิพากษาศาลฎีกาตั้งแต่ปีหกห้า
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวเอาไปคืนโดยไม่ค้าง กับสอง ค้างค่างวดทีเนี้ย
ค้างค่างวด
ค้างค่างวดเป็นกรณีที่สองค้างค่างวด ค้าง สามเดือน สี่เดือนแล้วแต่
อืม
แต่ ยังไม่มี หนังสือบอกเลิกสัญญามาถึงเรา
ค่ะ
สมมติน้องมี่
อืม
ผ่อนรถอยู่ แล้วค้างมาสามเดือนแล้วไม่ได้จ่ายแต่บริษัทยังไม่ได้ส่งหนังสือไปบอกเลิกสัญญากับมี่
ค่ะ อืม ยังไม่ได้หนังสือ
มี่ยังไม่ได้รับหนังสือเลยนะ
ค่ะ
แล้วต่อมามี่เอารถไปคืน เราเอารถไปคืน แล้วเขาก็รับคืนเรียบร้อยถูกต้องรับคืนเรียบร้อยถูกต้องพูดคำนี้ก่อนนะ
อืม
รับคืนเรียบร้อยถูกต้อง แล้วต่อมาเขาเอารถไปขายทอดตลาด
ค่ะ
แล้วเขาขาดทุน
เออ
เขาขาดทุนเขาก็มาเรียกส่วนต่างเรา นะเรียกส่วนต่างเรา พอเรียกส่วนต่างเราเนี่ยตอนนี้ที่มันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่พี่ทนายนัทบอกไว้มันมีสองแนวก็คือว่าเอารถไปคืน
อืม
โดยค้างค่างวด
ค่ะ
ศาลฎีกาบอกไม่ต้องจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวเมื่อเอารถไปคืน
อืม ชัดเจนนะ
อืม
ตรงนี้
เอารถไปคืนโดยยังไม่ได้จะยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับ หนังสือบอกเลิกสัญญานะ เอารถไปคืนไม่ต้องรับผิดชอบเลย
เหมือนกันเหรอคะ
เออ
ที่พี่หนอมเล่ามาสองอย่างนี้ เหมือนกันเลยไม่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อให้เขาเอารถไปขาย
นี่แนวฎีกานะ
ต่อให้เขาเอารถไปขายแล้วเขาขาดทุน
ใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ ยังไม่บอกเลิกสัญญาคุณยังไม่บอกเลิกสัญญาผมแล้วผมเอารถไปคืนแล้วคุณก็รับมอบเท่ากับคุณรับ
เออ เออ
รถผมไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
คุณยอมรับการบอกเลิกสัญญาจากผมการบอกเลิกสัญญามันทั้งคู่มันบอกเลิกกันได้
อืม
พี่กับมี่มีสัญญาต่อกัน
ค่ะ
พี่บอกเลิกสัญญามี่ได้ในขณะมี่ก็บอกเลิกสัญญาพี่ได้ผมเอารถไปคืนแสดงผมบอกเลิกสัญญาคุณแล้วคุณก็รับรถเท่ากับว่าคุณยอมรับว่าผมบอกเลิกสัญญาแล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม ค่ะ อื
ถ้าถูกฟ้องไปหาทนายความยื่นคำให้การเอาแนวฎีกาแบบนี้ไปสู้ในศาล
ม ค่ะ
โอเคไหม
ทนายนัทบอก
อ่า กับสามนะครับเรื่องของคุณสุภาพรทีเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าถูกมาเรื่องที่คุณมาถึงคุณนะมาถึงคุณนะนะ
อันนี้ค้าง
เรื่องของคุณ
เกิน
ค้างชำระ
เกินสามงวด
ตามเกณฑ์เลยสามเดือนติดต่อกันบวกกับอีกสามสิบวันที่เขาบอกเลิกเขาเลยทำหนังสือบอกเลิกสัญญามา
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณเอารถไปคืน
อืม
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขายึดรถไป
อืม
เขาไปขายขายเสร็จปั๊บไม่ได้ราคา เขาก็เลยมาเรียกส่วนต่าง
อืม
เรียกมาสี่แสนสี่เอ้ยสี่แสนหก ปรากฏว่าคุณสุภาพรก็ไม่ได้จ่าย
ค่ะ
เขาก็ฟ้องจำเลยที่หนึ่งคนกู้คน คนซื้อ
คนซื้อ
สองคนค้ำ
ค่ะ
สองคนหนึ่งกับสองต่อศาลคุณไปศาล
อืม
คุณไปศาล นะครับปรากฏศาลให้ชำระแค่เพียงครึ่งเดียว
สองแสนสามกว่า
เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับ
แตกต่างเนาะ
เขาคิดยังไงมีวิธีคิดครับ
นั่นสิพี่หนอมน้ำหนักน้ำหนักมันเทได้ยังไง
มีวิธีคิดอ่าศาลจะมีวิธีคิดในฎีกาจะมีวิธีคิดวิธีคิดก็คือ ทีนี้ทีมงานต่อท่านวีระให้ผมเลยมารอเลย
ค่ะ
วิธีคิดก็คือว่าเราซื้อรถมาในราคาหนึ่งล้าน
อืม
ผ่อนไปแล้วห้าแสน สมมุตินะ
ค่ะ
และผ่อนต่อไม่ไหว เอาห้าแสนตั้ง ผ่อนไปแล้วห้าแสน
อืม ค่ะ เอาที่เหลือ ที่เหลือตั้ง
อ่า
หรือว่าที่ผ่อนไปแล้ว
ผ่อนไปแล้วห้ารถหนึ่งล้านก่อนนะ
อ่า
อ่าผ่อนไปแล้วห้าแสนรถคันนี้เหลือเท่าไหร่
เขาเหลือห้าแสน
เหลือห้าแสน
ครึ่งหนึ่ง
เขาเอารถยึดรถเอายึดรถเอาไปขายได้อีกสองแสน
อืม
เป็นเท่าไหร่
ก็
ห้าบวกสองเป็นเจ็ดแสนเหลือเท่าไหร่
เจ็ดแสนห้าอ่า อ๋อ เจ็ดแสน ก็เหลือสามแสน
เหลือสาม ชำระเฉพาะส่วนนั้น
อ๋อ เขาก็เอาไอ้ที่เราผ่อนไปแล้วมาบวกกับที่เขาขายไป ส่วนไอ้สามแสนที่ว่าเออมันขาดทุนแหละของเขาถ้าเขามองอย่างนั้น
อืม อืม ครับ
แล้วผ่อนแค่ตรงนั้น
ครับ
จ่ายแค่ตรงนั้น
ใช่
ไม่ต้องจ่ายทั้งหมด
ใช่ ไม่จะจ่ายตามที่
<laughs> เออ
ไปเขาฟ้อง
อ๋อ
ทั้งหมดนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาเราถูกฟ้องแล้วเราไม่ขึ้นศาลทั้งคนซื้อก็ไม่ขึ้นคนค้ำก็ไม่ขึ้น
ไม่ได้ไปโต้ไม่ได้ไปแย้ง
ไม่ได้ไปให้ข้อมูลไม่ได้ไปโต้แย้งไม่ไปใดๆทั้งสิ้นน่ะท้ายที่สุดก็เลยถูกต้องชำระ ตามคำฟ้องอ่ะฟ้องมาสี่แสนหกก็โดนสี่แสนหกนี่คุณได้ครึ่งหนึ่งเห็นไหมสุภาพรเนาะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
หนูหนูเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนี่นี่คุณตั้งคำถามมาตรงเป๊ะเลย
อืม
หนึ่งสองสามคำถามแล้วนะ
ค่ะ
มาคำถามที่สี่ทีเนี้ย มาคำถามที่สี่ถามท่านวีราเออถามท่านวีราท่านวีราครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ท่านวีราอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณถนอม สวัสดีน้องจิมมี่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนก่อนถามคำถามที่สี่ท่านวีราเนี่ยมันจะเกิดประเด็นว่าพอแนวคำพิพากษาฎีกาออกมาแนวนี้
อืม
ไม่ค้างค่างวดเอารถไปคืน
ค่ะ
นะครับไม่ต้องจ่าย ค้างค่างวดเอารถไปคืนโดยที่ยังไม่มีการออกหนังสือบอกเลิกสัญญา
อืม
ก็ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
สองกรณีนี้เนี่ยไฟแนนซ์รู้อะไรเนี่ย
รั้ว
รู้เขาก็ต้องรู้ว่าเขามีนักกฎหมายเขาก็ไม่รับคืนรถไง
อ๋อได้เหรอพี่หนอม
นี่ไงเขาก็ไม่เลยไม่รับคืนรถ
อื
นึกออกไหมถ้ารับคืนรถสัญญาเลิกกันแปลว่าผู้ซื้อบอกเลิกสัญญา
มค่ะ อืม
ผู้ขายมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเมื่อเข้าเงื่อนไขสามเดือนบวกสามสิบวันบอกเลิกสัญญาในทางกลับกันถ้าเราบอกเราไม่ไหวตั้งแต่เดือนแรกนะไม่ต้องรอสามเดือนนะเราลดไปคืนแล้วคุณรับเราบอกเลิกสัญญาเขา
ค่ะ เป็นอันสิ้นสุด
ทีนี้พอเจอฎีกาแนวนี้ออกมาว่าไม่ต้องรับผู้ซื้อไม่ต้องรับผิดชอบผู้บริโภคไม่ต้องรับผิดชอบไฟแนนซ์ก็รู้บนนกรู้เขาก็บอกว่าถ้างั้นก็ไม่รับรถ พอไม่รับรถเราไปคืนก็ไม่สำเร็จเขาก็ไม่รับอ่ะไม่ออกใบรับให้
อืม ค่ะ
ไม่ออกใบรับให้จะเอารถไปคืนไฟแนนซ์เราผ่อนไม่ไหวแล้วท่านวีระเอารถไปคืนผ่อนไม่ไหวแล้ว ผมจะเอารถไปหาที่ผมอยู่พระนครศรีอยุธยาผมอยู่บางปะอินเอารถไปจอดที่บังคับคดีของท่านวีระเพื่อจะส่งคืนให้กับเจ้าหนี้ผมได้ไหมครับท่านวีระครับ
เอ่อในในในส่วนในส่วนที่ว่าศาลมีคำพิพากษาให้คืนรถนะคะ ส่วนมากนี่อันอันนี้ขออนุญาตเล่าเล่าเล่าประสบการณ์จริงเลยเนาะเพราะว่าเคยเจอที่เพชรบุรี
ครับ
เพชรบุรีก็ศาลท่านก็มีคำพิพากษาก็คือให้ใช้เงิน อ่าให้คืนรถถ้าไม่คืนรถก็ให้ใช้เงินเนาะเพราะว่าถ้าใช้เงินก็ก็จะหลักสูงทีนี้จำเลยเนี่ยเขาก็เลยขับรถมาหาเราที่สำนักงานเพื่อที่จะวางทรัพย์เราก็จะถามกลับไปว่าเอารถไปคืนให้โจทก์หรือยัง อ่าคำถามแรกของเจ้าพนักงานเขาก็จะบอกว่าอ่าเอาคืนไปแล้วแต่การหลักฐานการไปคืนรถให้กระโจทก์เนี่ยค่ะส่วนมากก็จะไม่สร้างหลักฐานไว้ก็คือขับรถไปบริษัทปฏิเสธก็คือก็กลับมาอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้ววันนั้นน่ะเราบอกว่างั้นเอาเอาไปคืนใหม่
ครับ
เอาไปคืนให้กระโจทก์ใหม่แล้วก็ถ่ายภาพหน้าสำนักงานใหญ่ ถ่ายภาพหน้าสำนักงานใหญ่แล้วก็ถ่ายรูปที่ไปยืนคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เลยเพราะว่าเวลาเอามาคืนรถให้กับเวลาจะเอามาวางทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีอะค่ะคุณถนอม
ครับ
ปัญหาก็คือคำพิพากษาบอกว่ารถอยู่ในสภาพใช้การได้ดีเจ้าพนักงานบังคับคดีก็เป็นนิติกรซึ่งก็ไม่ได้มีความรู้ว่าไอ้รถคันนี้มันสภาพใช้การได้ดีเนี่ยมาตรฐานของคำว่าใช้การได้ดีเนี่ยมันประมาณไหนใช่ไหมคะ
อืมครับ
มันมันมันก็จะเป็นปัญหากับบังคับคดีทีนี้พอเขาเขาก็ไปกลับไปใหม่เอาไปคืนแล้วเขาก็ถ่ายรูปมา พอถ่ายรูปมาเสร็จปุ๊บบังคับคดีก็มาที่บังคับคดีสำนักงานบังคับคดีเนี่ยก็เลยใช้วิธีว่าตอนนั้นน่ะเพชรบุรีก็ไม่มีที่เก็บรักษาเพราะถ้าเรารับวางทรัพย์มาเนี่ยเราต้องเอารถมาเก็บรักษาไว้ แล้วก็เรียกโจทก์มารับถ้าโจทก์ไม่มารับเนี่ยเราก็ต้องขายรถแล้วก็เอาเงินให้กับโจทก์ไปซึ่งตรงนี้บังคับคดี
ครับ
ส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องเก็บรักษารถ ไม่มีไม่มีสถานที่จอดอย่างพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราอยู่หลังศาลเราก็จะไม่มีที่ที่จอดเราก็เลยใช้วิธีรายงานศาล
อืมค่ะ
รายงานศาลก็คือศาลท่านก็ท่านท่านท่านก็น่ารักท่านท่านก็เอ็นดูนะคะท่านก็มีหมายให้แจ้งไปที่บริษัทน่ะให้มารับรถคืนจากจำเลยประมาณนี้ค่ะคุณถนอม
อื
คือคือมันมันต้องทำให้ครบก่อนว่าเจ้าหนี้อ่ะเขาปฏิเสธการชำระหนี้
ม ครับ
ค่ะ
ก็คือก็คือต้องไปส่งให้ถึงที่บางคนก็บอกก็โทรไปแล้วก็ไม่มาเอาอะไรประมาณนี้ส่วนมากบริษัทเขาถ้าโทรไปเขาเขาก็ไม่มาเอาหรอกค่ะ
ใช่ใช่
เราต้องเอาไปส่งให้เขา
อืม
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นประเด็นอ่าประเด็นการคืนรถนะนี่พูดต่อเนื่องนะนี่
นะคะ
ค่ะ
ท่านวีระพูดชัดเจนมาอธิบายต่อกรณีกรณีว่าสมมุติว่าอันนี้ยังไม่ไม่ถึงขั้นที่การฟ้องกันแบบนี้นะแต่กรณีที่บอกว่าเอาละเราเราไม่ไหวละเราติดต่อไฟแนนซ์ให้มาเอารถเขาก็คุยกับเราบอกอ่าวันแล้ววันเล่าผลัดไปเรื่อยไม่มาเอารถเพื่อให้เราผิดสัญญาเข้าเงื่อนไขเขาอันนี้เราตาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะงั้นวิธีการอย่าโทรศัพท์คุย
อืม
เอารถไปคืนเลยถ้าเขาไม่มารับเรารู้ตอนนี้เรารู้แนวแล้วนะ
ค่ะ
เอารถไปจอดให้เขาและถ้าเขาไม่รับรถนะครับก็ทำอย่างที่ท่านวีราว่าแต่อันนั้นหมายความว่ามันมีการฟ้องต่อศาลแล้วศาลสั่งให้คืนรถแล้วก็ จำเลยก็เอารถไปคืนไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์ไม่รับรถ พอไม่รับรถก็เอารถมาคืนที่บังคับคดีบังคับคดีก็แนะนำว่าให้คุณเอารถไปคืนที่ไฟแนนซ์อีกทีนึงนะครับที่สำนักงานถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆเอาไว้เป็นหลักฐาน
อืม ค่ะ
นะครับว่าเขาไม่รับแล้วก็เอารถกลับมาที่บังคับคดี
อืม
บังคับคดีเอารถจอดไว้แล้ว จริงๆก็เอาไปขายไม่มีที่จอดก็เลยทำหนังสือถึงศาลศาลก็จะออกหมายให้ โจทก์นะครับมารับรถไป
ค่ะ
ถ้าไม่มารับรถก็ภาระตรงนี้ก็ จำเลยไม่ต้องรับผิดชอบแล้วใช่หรือไม่ท่านวีระครับ
เอ่อถ้าถึงมือศาลนะคะคุณถนอม
ครับ
มาค่ะ
โอ้มา
คือคือคือถ้าทำครบขั้นตอนต้องมาเพราะมันเป็นหมายเรียกเลยอะค่ะคุณถนอมท่านใช้หมายเรียกเลยเขาก็บริษัทเขาเขาก็นัดวันพอเขาได้รับหมายศาลเขาก็นัดวันจำเลยก็ขับรถมาที่สำนักงานเราบริษัทก็มาจำเลยก็เอารถมาส่งก็ส่งมอบเป็นที่สำนักงานบังคับคดีเนี่ยแหละค่ะ
ต้องมา เออ ครับ อันนี้มันจะได้หักหนี้ลงได้ถูกไหมท่านครับมันจะหักหนี้ลงได้จำนวนหนึ่ง
อันอันนี้ ใช่ใช่ก็คือ คือคือถ้าถ้าถ้าคำพิพากษาเคสนี้จะเป็นลักษณะว่าให้จำเลยส่งมอบรถในสภาพใช้การได้ดีถ้า
อืม ครับ
ถ้าไม่คืนก็ให้ใช้ราคารถเจ็ดแสนอะไรประมาณนี้ค่ะเออ
ครับ
มันมันมันก็เลยก็เลยบอกว่าพอเขาคืน
อ่ามันจะได้หักหนี้ได้
อืม
รถเสร็จปุ๊บหนี้เจ็ดแสนของเขาก็จะหายไปแต่ต้อง
อืม
ค่ะ
อืม
ทำให้ให้ถูกต้องทำให้ครบถ้วนนะคะ
ครับ
เขาเขาจะได้ไม่มี
ซึ่งประ
ข้อโต้แย้งเรา
ประเด็น ประเด็นที่ท่านวีราบอกว่าบังคับคดีเราเป็นนักกฎหมายเราก็ไม่รู้ว่ารถมันสภาพมันเป็นยังไงอันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์ของ ผู้ที่ปรึกษาเรามาโดยตรงนะแล้วก็ไปถูกฟ้องที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยคุณมิ้วเนี่ยนะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
แกเนี่ยแกฉลาดเลยน้องผู้หญิงคนนี้แล้วมันเป็นบรรทัดฐานให้ผมต้องมาจดจำว่าต่อไปนี้ใครคืนรถเนี่ยเอารถไปเข้าศูนย์ซะก่อน
ไปตรวจสภาพ
ไปศูนย์รถยี่ห้อไหนไปศูนย์นั้นตรวจสุขภาพนะตรวจสภาพรถทุกรายการเลยนะเช็ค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 ถูกมาทุกอันเลยนะสภาพดีปั๊บเอารถไปคืนนี่แหละหลักฐานว่ารถมันสภาพดีใช้การได้ไม่ใช่เอารถไม่มีสภาพไปคืนนะเนาะถ่ายแต่ภายนอกมันบอกไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ศูนย์รับรองแล้ว ค่ะ อืม
ทีนี้ประเด็นต่อมาครับท่านเวลาครับประเด็นที่ท่านอธิบายและยกเป็นตัวอย่างประสบการณ์ก็คือว่านั่นก็คือโจทก์ฟ้องขึ้นศาลศาลสั่งให้ชำระหนี้หรือคืนรถนะครับแล้วไม่รับคืนอ่าก็ไปทำอย่างที่ท่านว่าแต่นี้กรณีเนี้ยกรณีที่ประชาชนเริ่มรู้แล้วว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาว่าต่อไปนี้ถ้าเราไม่ค้างค่างวดหรือค้างค่างวด
อืม
แล้วไปคืนรถก่อนบอกเลิกสัญญาเอารถไปคืนนะไฟแนนซ์ก็รู้พอรู้ปั๊บก็ไม่รับคืนทีนี้ไม่รับคืนเหมือนกันพอไม่รับคืนปั๊บเขาจะมีวิธีการอย่างไงที่จะคืนรถนะครับซึ่งไปคืนตามกระบวนการทุกอย่างแล้วไม่รับนะ
ค่ะ อืม
เอารถไปจอดวางทรัพย์ที่ บังคับคดีกับท่านวีราเนี่ยคือประเด็น <coughs> ที่กำลังจะเกิดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยได้ไหมครับท่านครับเป็นหลักการเดียวกันไหมครับ
อ่าอันนี้มันมันมันจะเข้ากรณีที่ว่าเจ้าหนี้เขาปฏิเสธ ปฏิเสธไม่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 รับทรัพย์ที่วาง
ครับ ไม่รับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเอามาเอามาวางทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีได้ นะคะ
อืม
อันอันนี้ก็จะเป็นเป็นดุลพินิจที่ผอ.บางท่านก็สามารถที่จะรับรถได้ถ้าท่านมีอย่างอย่างถ้าท่านมีพื้นที่ของท่าน
ครับ
อืม
ถ้าท่านมีพื้นที่ของท่านท่านก็จะรับรถไว้แล้วก็อ่าเรียกโจทย์ให้โจทย์มารับอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะทำหนังสือแจ้งไปที่บริษัทรถเลยว่าเนี่ยให้ให้มาเอารถ
ครับ ให้มาเอารถ
คืนไป ใช่ค่ะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าบางบางบางจุดที่ไม่มีไม่ไม่มีที่จอดรถอันเนี้ยท่านผอ.ท่านอาจจะคุยกับจำเลยหาทางออกร่วมกันอันนี้ตรงนี้ก็ก็ยังไม่อยากจะตีตีตีรายละเอียดลงไปแต่ถามว่า
อืม อืม
ถ้าเจ้าหนี้เขาปฏิเสธอันเนี้ยเราก็เอามาวางทรัพย์ได้เพราะว่าหลักในการวางทรัพย์ก็คือเจ้าหนี้ปฏิเสธไม่ไม่รับทรัพย์ที่วางแต่คุณต้องมีหลักฐานว่าเนี่ยคุณได้ไปติดต่อบริษัทแล้วนะอ่าขั้นแรกเลยค่ะทำหนังสือทำเป็นไปรษณีย์ตอบรับนัดเขาก่อนไม่นัดเขาก่อนทำหนังสือแจ้งไปว่าคุณประสงค์ที่จะคืนรถวันนี้วันนี้ที่ไหนยังไงทำหนังสือแจ้งไปเพราะว่าเวลาคุณมีหลักฐานมามาวางกับเจ้าพนักงานคุณก็จะได้มีหนังสือว่าเนี่ยคุณทำหนังสือแจ้งเขาแล้วไปถึงมาถึงวันคุณก็เอารถไปวางอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนที่ไปถึงคุณก็ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานได้มีการประสานกับตัวบริษัทแล้วอะไรประมาณนี้แจ้งให้เขาทราบล่วงหน้าสักนิดนึงว่าเราจะเอารถไปคืนอย่างเงี้ยค่ะคุณถนอม
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเขารับคืนมันก็จบกลไกก็จะไปตามแนวทางแต่ถ้าเขาไม่
อืม
ใช่ค่ะ
รับก็อย่างที่ท่านว่านะเก็บหลักฐานทั้งหมดมาวางทรัพย์ที่
ค่ะ
สำนักงานวางทรัพย์บังคับคดีที่ศาลนั้นๆถูกต้องไหมครับท่านฮะ
ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้บังคับคดีพอรับวางทรัพย์แล้วก็จะทำหนังสือแจ้งทางไฟแนนซ์ให้มารับรถไป นะครับเพราะยังไม่ต้องไปศาลเพราะคดีนี้ยังไม่ได้มีการฟ้องศาลถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนว่าทำบังคับคดีแจ้งเขาไปแล้วแล้วถ้าเขาไม่รับรถรถมาอยู่กับท่านท่านขายเลยทีนี้ใช่ไหม <laughs> ท่านขายได้ไหมทีนี้
ก็ก็ก็มันไม่มีมันเราไม่สามารถเก็บเก็บรถไว้ได้ค่ะ คุณถนอมยังไงเราเราก็ต้องก็ต้องขายอะค่ะ
อ่า ขายให้เขามาเอาเงินไป
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่พอใจ ผู้ซื้อคุณจะไปฟ้องก็ไปสู้กันในศาลต่อไปอย่างนั้นถูกต้องนะท่านนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
าโอ้ความรู้เรื่องนี้วันนี้คุณผู้ชมนะเอาไปแชร์ต่อเลยครับนะนี่ข้อกฎหมายล้วนข้อกฎหมายพร้อมกับแนวปฏิบัติของคำพิพากษาศาลฎีกาเลยนะ
อืม ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ นะครับประเด็นก็คือว่า โจทก์ก็คือไฟแนนซ์หรือบริษัทหรือธนาคาร
อืม
เขารู้คำพิพากษาจึงไม่รับรถ
ค่ะ
พอไม่รับรถทำอย่างไรนั่นคือแนวที่จะเป็นแนวปฏิบัติที่ท่านวีราได้กรุณาแนะนำตรงนี้นะครับ
อืม
ส่วนถามว่าคดีจบหรือยังยังไม่จบนะถ้าเขาฟ้องก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลต่อไปอย่าไม่ไปขึ้นศาลนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านวีราน้ำแก้วเงินเป็นอย่างมากนะครับผู้อำนวยการ
ค่ะค่ะ
สำนักงานบังคับคดีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับประชาชนพึ่งพาท่านได้เสมอขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
คนร้อยเอ็ด พูดให้ท่านได้ชื่นใจนะคนร้อยเอ็ดชื่นใจนะ
สวยมาก ใช่ค่ะพี่ถนอม
เนี่ยข้าราชการดีๆนะครับ
อืม
ท่านวีราน้ำแก้วเงิน
ค่ะ
คนเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด
บ้านไผ่เนาะ
บ้านมีเองค่ะ
เอ
คนเกินร้อยนะคะพี่หนอมส่วนพี่สุภาพรยังไงต่อพี่หนอม
อ เออ เอายังอยู่ไหมพี่สุภาพร
ค่ะ ให้ไปแนวทางไหนต่อ
อยู่ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเนาะเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว โอเคแล้วที่เหลือที่เหลือเธอสามารถจะไป เจรจากับไฟแนนซ์เนี่ยว่าขอผ่อนกี่งวดกี่งวดผ่อนได้ครับเจรจาขอลดแล้วขอผ่อนได้ขอความเห็นใจเขา
นะคะ
ถ้ายิ่งเราไม่มีทรัพย์ให้ยึดเนี่ยยิ่งลดได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีทรัพย์บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยยอมเราแต่อย่างน้อยที่สุดก็ให้เวลาเราที่จะไปหาเงินมาโอเคฉันจะวางทรัพย์ให้ก่อน
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสนสามหมื่น นะ
อืม
นะครับชำระให้ก่อนสัก สองหมื่นสามหมื่น สมมตินะเอา
ค่ะ
สองหมื่นสามหมื่น แล้วที่เหลือจ่ายเป็นงวดงวดนะครับ
นะคะ
โอเคนะ